จังหวัดชลบุรี บางเสร่ กรมประมงจังหวัดชลบุรีสั่งรื้อถอนซากเรือ ของกลางจอดกีดขวางการเดินเรือชาวประมงหลังคดีถึงที่สุดแล้ว วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ที่สะพานท่าเทียบเรือ กลุ่มประมงบางเสร่ ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นายณัฐพงค์ วรรณพัฒน์ ประมงจังหวัดชลบุรีลงพื้นที่รื้อถอนซากเรือของกลางที่จอดกีดขวางการเดินเรือ หลังคดีถึงที่สุดแล้ว โดยมีนางรัตนาวดี ก้องเสนาะประธานกลุ่มเกษตรกรทำประมงบางเสร่ นายสมหวังเอี่ยมดีนายกเทศมนตรีตำบลบางเสร่ นายจรูญทองไทย ผู้แทนสสเขต10จังหวัดชลบุรี ดร.ธีรวัฒน์ วีรวัฒน์ ทนายไอซ์ เลขานุการประจำคณะกรรมาธิการทหาร สภาผู้แทนราษฎร ว่าที่เรือตรีอุดมจิตถนอม ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเรือท่องเที่ยวและกีฬาบางเสร่ โดยนายณัฐพงษ์ วรรณพัฒน์ ประมงจังหวัดชลบุรีกล่าวว่าเรือของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดินที่จอดกีดขวางอยู่บริเวณท่าเทียบเรือกลุ่มประมงบางเสร่ทางประธานกลุ่มเกษตรกร ทำประมงบางเสร่และในส่วนที่เกี่ยวข้องได้แจ้งว่าเรือของกลางกีดขวางการเดินเรือจอดเรือจำนวน1ลำ จึงดำเนินการของงบประมาณกรมประมงจังหวัดชลบุรี เพื่อมารื้อถอนซากเรือ โดยครั้งหนึ่งที่นายอธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมายังพื้นที่ตำบลช่องแสมสาร และได้เสนอเรื่องไปในที่ประชุมจึงได้รับมอบหมายให้กรมประมงจังหวัดชลบุรีจัดสรรงบประมาณเพื่อมาดำเนินการรื้อถอนเคลื่อนย้ายซากเรือและยังมีเรือของกลางอีก2ลำคือเรือโชคแสนทวี4และเรือโชควันนาที่จอดลอยลำอยู่ซึ่งต้องการรอดำเนินการทำลายเรือตามขั้นตอนต่อไป
ครับ เรือ ของกลางนะครับที่ตกเป็นของแผ่นดินเนี่ยนะครับ ซึ่ง จอดกีดขวางอยู่ที่สะพานกลุ่มบางเสร่นะครับ ซึ่ง ประธานกลุ่มนะครับ แล้วก็ชาวสะพานบางเสร่เนี่ยก็แจ้งไปนะครับว่าเรือของกลางเหล่านี้นะครับมีอยู่หนึ่งลำเนี่ยนะครับกีดขวางนะครับ ก็ของบประมาณ กรมประมงนะครับเพื่อที่จะมาดำเนินการนะครับ โดยที่วันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการนะครับ กระทรวงเกษตรมาที่ช่องแสมสารก็ได้เสนอไปแล้ว ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ได้มอบหมายให้กรมประมงนะครับจัดสรรงบประมาณเพื่อนะครับมาเคลื่อนย้ายเรือของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดินนะครับจำนวนหนึ่งลำครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าวจังหวัดชลบุรี PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม